รู้กลุ่มเป้าหมายแต่ขายไม่ออกเพราะแบบนี้ คุณรู้ครับว่าคุณต้องการที่จะขายใคร แต่คุณไม่มีวิธีการที่ทำให้คนอยากซื้อ เก็ตไหม ขยายความให้ฟังต่อครับ คืออย่างเช่นนะครับ วานรู้ครับว่าวานต้องขายสูทตัวเนี้ย วานต้องขายให้กับใคร แต่วานไม่เคยพูดให้น่าสนใจให้คนรู้สึกอยากจะซื้อเลยครับ เพียงแค่วานบอกว่าโอเคสูทตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศนะ หรือคนที่เป็นแบบฝ่ายขายนะ ใส่แล้วดูดี ใส่แล้วดูสวย ใส่แล้วดูหล่อ แต่นั่นอาจไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ ประเด็นสำคัญคุณต้องขยี้ครับ ขยี้บอกว่าสูทตัวเนี้ยใส่แล้วไม่ร้อน สูทตัวเนี้ยใส่แล้วไม่ยับ สูทตัวเนี้ยใส่แล้วรู้สึกว่าการที่คุณทำอะไรเนี่ยมันกระฉับกระเฉง แล้วมันก็สะดวกสบาย และถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับว่าถ้าคุณใส่สูทซื้อสูทตัวนี้ไปแล้วเนี่ย คุณอ้วนขึ้น คุณอยากจะแก้ไขสูทมาที่ร้านเรา นี่แหละครับ คุณต้องทำอะไรก็ตามที่มันน่าสนใจ ให้คนอยากจะซื้อ ไม่ใช่บอกว่าใส่แล้วดูเท่ ใส่แล้วดูสวย ใส่แล้วดูหล่อ นั่นแหละครับ มันดูไม่น่าสนใจ ดังนั้นครับ ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ขายสินค้าและบริการให้ได้เลย เรามาเจอกันครับ ที่คอร์สขายของออนไลน์ให้เป็นนักขายยืนหนึ่งคอร์สนี้นะครับ จากราคาเต็ม 9,900 บาท เหลือเพียง 6,900 บาทเท่านั้น ทักมาได้ที่ Line @SIKRULEWAN ครูเลวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ